อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะคะวันนี้ขอมาแบ่งปันในรถ นิดหนึ่งตั้งชื่อเรื่องว่า ความ พยายาม คือความหมาย ประมาณว่าพยายามคือความหมาย บางทีผมก็คิดเหมือนกันนะว่า มนุษย์เราเกิดขึ้นมาเพื่ออะไรอย่างไรบางคนพยายามที่จะหาคำตอบมากมาย ว่าเราเกิดมาเพื่ออะไรนะอย่างที่ผมเคยบอกไว้แล้วว่าส่วนตัวผมนิยามความหมายของ คำว่าเกิดขึ้นมาเพื่ออะไรของผมก็คือเกิดมา เพื่อ ให้ใครสักคนรักแล้วก็เพื่อรักใครสักคน ได้เคยอธิบายไปในคลิปกันก่อนบ้างแล้วนะครับ แต่ว่าจริงๆเราก็มานั่งมองว่าตลอดระยะเวลาที่เราเกิดขึ้นมา โดนคนรักแล้วแล้วก็พยายามที่จะรักใครแล้วก็เกิดขึ้นมาเรียนหนังสือ ทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดตั้งแต่ชั้นประถม มัธยมมหาวิทยาลัยจบมา หางานการทำ มีเพื่อนมีสังคมมีแฟนมีภรรยามีลูกแล้วก็มีครอบครัวของตัวเอง รวมทั้งครอบครัว ของผู้ใหญ่ในบ้านทั้งหมดนะแล้วเราก็เดินมาจนถึง Midnight Crisis ซึ่งมีทั้ง คุณพ่อคุณแม่ ครอบครัวด้านบนที่ต้องดูแลครอบครัวด้านล่างของเราที่เราต้อง ให้ความสนใจ ฉะนั้นแล้วแต่ละช่วงเวลาเนี่ยมันจะมีอะไรอย่างหนึ่งที่เราทำตลอดเวลา นั่นคือ ความพยายาม พยายามที่จะเรียน พยายามที่จะเรียนรู้สังคมเพื่อน หรือแฟน พยายามที่จะทำความเข้าใจกับการเปลี่ยนไปของเทคโนโลยี ใน ต้มยำกุ้ง Midnight Crisis ว่ามันเกิดขึ้นอย่างไรเพราะอะไรและทำไมมันต้องเกิดแล้วมันเกิดขึ้นแล้วเราจะทำตัวยังไง พยายามต่อไปในการดำรงชีวิต แล้วก็ ทำงานหาคำตอบของการงานว่านี่คืองานที่เรารักนี่คืองานที่เราชอบหรือเปล่านี่คือ passion ของเราหรือไม่พอเราทำงานต่อไปจนบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ เราก็พยายามใหม่พยายามที่จะไปหาสิ่งที่ตัวเองต้องการหรือที่วงกลม 3-4 วงตามทฤษฎี how to หลายอย่างว่าบางสิ่งสิ่งที่เราต้องการอย่างเดียวมันไม่พอ passion มัน ไม่พอมันต้องมีอะไรอย่างอื่นมาประกอบความต้องการไม่ใช่ของเราคนเดียวมันต้องเป็นของสังคม อะไรก็แล้วแต่สรุปแต่ละช่วงชีวิต มาจนถึงอายุป่านนี้ทำให้เราเข้าใจว่าไอ้ความพยายามแต่ละช่วงชีวิตนะมันคือความหมายของชีวิตในอีกรูปแบบหนึ่ง ความหมายเราเปลี่ยนไป บางครั้งมันก็ ไปตามความพยายามที่เราเกิดดับเกิดดับ บางคนมีความพยายามมากทำจนสำเร็จ พอทำจนสำเร็จเหมือนปีนเขาเอเวอเรสต์ พอปีนเขาสำเร็จแล้ว เราก็ไปหาลูกใหม่ปีนทำอย่างนั้นไปเรื่อยๆ มันก็เกิดความพยายามใหม่ๆขึ้นมา เกิด อย่าเรียกว่าเกิดความซับซ้อนในความคิดเลย แค่เป็นความมุ่งมั่นปรารถนา มันก็เลยทำให้มีความรู้สึกว่า มันมีความหมายในตัวของมันตลอดเวลา ฉะนั้นบางทีเราก็ไม่ต้องไปหาอะไรเยอะแยะ แค่เรารู้สึกว่าเรายังมี ความต้องการมีความพยายามอยู่ มันก็อาจจะเป็นความหมายที่ดีกับชีวิตได้เหมือนกัน ถ้าวันนี้ ใครหลายคนยังไม่ได้ต้องการหรือมีความพยายามอะไร แนะนำนะว่าลองหาดู ไม่ได้บอกว่าความพยายามนั้นมันจะต้องสำเร็จ แล้วก็เกิดผลอะไรมากมาย แค่ให้เรารู้ว่าเราทำแล้ว มันก็น่าจะเป็นประโยชน์ได้ ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสก็มาพูดคุยขยายความกันต่อ